สวัสดีครับ ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองสนูคัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับเนาะ ใบเก้าสิบสองเซนครับ ใบเก้าสิบสองเซนสูตร ตัวนี้เป็นหัวในตัวนะบ่แม่นหัวผ่า เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ ว่าเสียงสิเป็นจั่งใด หวายขมบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ประกับลาน บ่ได้แกงเร็วนะครับ แกงช้าๆ ครับ เสียงกับประมาณนี้ครับผม เป็นสนูใบหวายนะครับเนาะ แต่งเหลือประมาณสิบสอง สิบสองมิลครับ ประมาณสิบสองมิลนิดๆเนาะ งานก็ประมาณนี้ นี้ใส่ประกับลานให้ ยังดีครับ จะไปใส่จุฬา ตัวสีเหลืองครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ